เหมือน เหือกไกลบ้านถูกไหมคะ อ่ะอันนี้อ้อว่าพี่ก็น่าจะร้องได้ดีเพราะเป็นเพลงครูสุริยวงศ์แหนี่นะคะ ยังไม่คิดถึงใครพี่คิดถึงใครบ้างไหมคะมีเพลงที่แบบเรารู้สึก แบบเพลงเนี้ยเราอยากจะสื่อถึงใครสักคนหนึ่ง
โอ
อ๋อ
้
ใจทอง
อ๋อ
คิดถึงใจกลาง
<laughs> ใช่ใช่ใช่
นะ ชื่ออะไรนะคะ ร้องไงนะคะ ใจสลายหรือรักสลาย โอ้เพลงนั้นก็ดี มันมีพี่คนหนึ่งนะเขาร้องเข้าวันนี้พี่หนูร้องน้ำตาไหลจริงๆนะคือคิดถึงสามี มีอีกไหมคะใจสลายที่เพลงใจสลาย มีไหมคะกำลังหาเนื้อกันอยู่เดี๋ยวนะคะ เนาะ นะ มีใครแบบว่าเนาะ วันนี้ยังมีเขา
มีเขา
อยู่
อยู่
เราทำไมคะ
เราก็อยู่
เราก็เป็นกระบือค่ะพี่
<laughs> โอ้โห โอ้ ช็อต feel เลย
เราได้เศร้า
โอ้ ตามมุกไม่ทันเลย
บอกว่าอารมณ์ความเศร้าแต่ละคนไม่เท่ากัน
อ๋อ ไม่ช็อต feel มาก
เราเป็นอะไรเราเป็นกระบือ
เราไม่นึกถึงเขาอย่างนี้
เขาคนละเขากันนะ วันนี้มีใครแบบว่าแฟนเสียไปแล้วบ้างไหมคะ
โอ้โหรุ่นนี้เสียกับทั้งนั้นอะ
ไม่มียังอยู่ยังอยู่
อ๋อยังอยู่ ยังอยู่
เราคงยืนสู้ ด้วยโลกอย่างเพียงลำพัง เดียวดาย
เดียวดาวไม่รู้เหมือนกันจำเนื้อไม่ได้
คนละท่อนคนละท่อน
ไม่คนละท่อนปัญหาใดๆไม่เคยพะวังพะวง เรื่องราวใหญ่ก็เล็กลง สองคนช่วยกันคลี่คลาย แต่วันนี้ไม่มีเขา อยู่ ทิ้งเราทนสู้ ดูโลกอยู่เพียงเดียวด ไม่ได้แล้วอะไรต่อนะ
จำเนื้อไม่ได้มันทำให้อารมณ์ไม่เชื่อม
เอ้ยอารมณ์ไม่เชื่อมเลยโอ้
อะไรนะ
ใช่
โห
ต้องเนื้อมันต้องได้ ใช่ไงคะ
อ๋อ
มันก็ทำให้มัน
ไม้ไม่มี อ่ะฟังท่อนบุญเราด้วยกันนะคะ อารมณ์นะคะอารมณ์จินตนาการตามนั้นเลย บุญเราสร้างด้วยกันมาน้อยนักเคราะห์และกรรมนำชัก ต้องจากกันชั่วชีวิต ขอบูชา ด้วยน้ำตาแห่งความภักดี ยังไงคะ คิดถึงอยู่ทุกนาที เรา ดีเหลือ ทุกคำทุกคำกลั่นออกมาจากใจ ทั้งเทิดทูนบูชาและยังคิดถึงอยู่ โอ้ ต้องซ้อมนะ เพลงนี้มันใช้คำว่ามันโชว์อารมณ์ได้เกือบทุกอารมณ์เลยนะคะ อ่ะ คราวนี้นะคะ คิดถึงใช่ไหมเพลงเศร้าเนาะแล้วมันก็คิดถึงไปด้วยเนาะ ร้องไห้ไปแล้วหนึ่งเดี๋ยวก่อนไม่ได้ <laughs> น้ำมูกไหล เพียงคำเดียวนะคะเพียงคำเดียวนี่มันก็จะแบบถ้าเรา